นะครับวันนี้ลูกหลานคุณครูพามาดูควายนะครับ ต่อไปนี้ จะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ตอนนี้เรามีการอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาควายไทยนะครับ เพื่อที่จะ
เอาไปน้องเบิ้งควายครับเบิ้งควายงามครับ
รางวัลกันนะครับอยากได้รางวัลอยากได้อะไรนะครับเมื่อเช้านี้เนาะ
ประกวดควายงามที่บุญคุณล้าน อำเภอกุดชุมครับผม
ตู้เย็นนำกลับไปแล้วนะครับตู้เย็นจากแค่ใบเดียว
เนี่ย ควายงามควายงามพี่ลาเอ้ยตัวแม่ตัวนี้
จากพี่น้องทางทุ่งแต้ผมได้สอบถามแล้วว่าพี่น้องทางทุ่งแต้ที่โชค
ควายบ้านไหนครับ
มาได้ตุ้งแต่ครับผม
ดีกับงานกุดชุมวันแรกนะครับ
บ้านตุ้งแต่ตุ้งแต่เมืองเนาะ
ท่านเคยได้รถมอเตอร์ไซค์ที่
เมืองยโส
งานกาชาดยโสธรมาแล้ว
ตัวแม่หน่อย
ตัวแม่ครับ
เนาะวันนี้กุดชุมเราเนาะ ลูกชายคนที่ได้รางวัลเคยได้รางวัลมอเตอร์ไซค์จาก
มาทั้งสองตัวป่ะครับ
ตัวนี้อยู่ในกุดซุ่มนี่แหละครับ
การชาติยโสธรเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้จะมาเอาตู้เย็นของเราอีกบัตรแค่ใบเดียวนะครับ
พอ ไหน
เดี๋ยวแค่
พ่อเพิ่นเป็นเก่าเจริญครับ
ออกไปครับได้ที่นอนแล้วก็
ต่อเจริญ
เก่าเจริญ
เก้าเจริญ
แม่เพิ่นเป็นลูกสร้างไทย
กล่องนะครับนั่นคือความโชคดีของแต่ละคนนะครับดังนั้นท่านมาตรงนี้แล้วอย่าลืมที่
นี่กล้วยหนองบัวแม่เพิ่นเป็นสายปานสุรินทร์
นะ
จะพกดวงของท่านมาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราดวงไม่ดีจะโทษปี่โทษกลองไม่ได้นะครับ
สีสันครับสวยงามเลยครับ
บางทีบางครั้ง
เบิ่งขาเบิ่งแข้งครับเบิ่งขาแข้ง
เหมือนกับเราซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละครับ
แข้งยาวใหญ่
ซื้อเสื้อซื้อสาดเป็นว่าซื้อกระดาษไม่จะดินเขาดินถ้าซื้อเสื้อซื้อสาดจังสิได้ที่นอนเป็นว่านะครับเนาะ
ปี 150
เท่าไรก่อน
ปี
ซื้อเลขซื้อหวยได้
150
250 สูง
กระดาษถ้าซื้อเสื้อซื้อสาดจังสิได้
150 อายุหลายปานใดครับ
2 ปี
2 ปี
นอนเย็นกันแต่ว่า
ได้ลูกแล้วบ่ฮึ
เนาะ
โอ้ยเป็นสาว
วัน
อย่าลืมนะครับสำหรับพี่น้องเดินทางผ่านไปผ่านมานะครับ
วัน
สิ่งของของกินของใช้นะครับแวะเวียนไปตามเต็นท์ต่างๆนะครับ
ไทยคุณนายฟาร์มนะครับ
ของแต่ละองค์การบริหารส่วนตำบลก็ อยู่ดูแลท่านอยู่นะครับ
ตัวนี้มันตัวใหญ่แท้
อยากกินข้าวอยากกินลูกชิ้นอยากดื่มน้ำนะครับ ร้านน้ำต่างๆที่อยู่ร่มมะม่วงนะครับร่มมะม่วงแก่ตรงข้ามอาคารที่ว่าการอำเภอนะครับบริการท่านอยู่เนาะอย่าอยู่แบบหิวๆเด้อพี่น้องเด้อมากกุดชุม
ลา นะครับกล้วยงามครับ นะครับผม
เดี๋ยวจะว่ากุดชุมคือว่าไม่น้ำเนี่ยมีอยู่ครับซื้อเอาเด้อน้ำกินนะซอยอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายน้ำนะครับเนาะซอยกันนะครับเนาะคนไทยบ่ทิมกัน
ตัวผู้ตัวแม่แล้วนี่ ตัวผู้อ๋อ
มาพาลูกพาหลานนะครับลูกหลานของเรามานะครับอยากดื่มน้ำอยากกินน้ำเป๊ปซี่น้ำขวดน้ำกระป๋อง
ลาเอ้ย ลาเอ้ยบ้านควายงามครับควายงามครับควายงาม ควายงามควายงามควายงามเหมือนเบื้องขาครับผม
หรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าเนาะน้ำเปล่าก็เรียนเชิญนะครับมีน้ำดื่มบริการท่าน ฝากพี่ฝากน้องนะครับห้องน้ำประชาสัมพันธ์ห้องน้ำเนาะอยู่ทางอาคาร
ตัวนี้ครับผมตัวนี้ครับ ควายจากบ้านใดครับเนี่ย
ของข้างๆศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ
ตัวนี้ ควายจากยโสครับจากอเจริญ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือว่าจะเป็นอาคารใกล้เคียงนะครับ
ยนต์ฟาร์ม ตัวนี้จากอ
ครับ
ที่ท่านเปิดให้บริการเราอยู่ต้องขอบพระคุณ
ใหญ่ครับใหญ่ครับแท้ๆครับตัวนี้ใหญ่ครับแท้
เจ้าของสถานที่ในแต่ละพื้นที่ก็แล้วกันเนาะครับคนเราเกิดมาชีวิตคนเราเกิดมาเสี่ยงดวงสักครั้งหนึ่งบางทีบางครั้งอาจจะเป็นเจ้าของรางวัลใหญ่ๆที่เห็นอยู่ด้านหลังของพิธีกรนี้นะครับอาจจะเป็นเจ้าของรางวัลใหญ่ๆอยู่ด้าน
กินยากินยาลูกกินยา โอ้ตัวใหญ่แต่เบิ้งขาครับเบิ้งขา อายุรามเลยนะครับกล้วยตัวนี้
4ปี 2เดือนครับ
หลังของพิธีกรฉะนั้นก็นำเรียนประชาสัมพันธ์แจ้ง
4ปี 2 เดือน ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้ครับ
ให้กับทุกๆท่านได้รับทราบครับ
พ่อหยัง
อย่าลืมกันแล้วกันนะครับถ้า
ภูเขาไฟครับ
ภูเขาไฟ
หากท่านมาถึงมาแล้วอย่าลืมที่จะ
แม่เด้
แม่สายอุทัยครับ
มาอุดหนุนนะครับร้านมัจฉา
แม่สายอุทัย
คำแก้ว
กุดชุมครับมัจฉากุดชุมฝากพี่ฝากน้องฝากทุกท่านนะครับช่วยกันดูแลช่วยกันเบิ่งช่วยกันแยงด้วยเด้อเนาะเอาขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
โอ้ เบิ้งขาครับเบิ้งขาเบิ้งแข้ง มาจากไสครับ
ยโสธรครับอำเภอ
นะครับ
ยโสธร
เมือง
สำหรับทุกท่านสำหรับทุกๆ
อำเภอเมืองเนาะ
นา
คน
นี่ครับ
บิ๊กซี่
ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
อ๋อนาบิ๊กซี่ครับผมกล้วยตัวนี้ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานไหนก็ตามแต่นะครับดูความสะดวกของพี่ของน้องนะครับ
รูปร่างรูปร่างครับ รูปร่างครับ เบิ้งขาเพิ่น
รถประชาสัมพันธ์ไปยังรถจักรยานยนต์ที่จอดในแนวของ
นี่ครับดากเพิ่นโอ้สุดยอดครับ
ใต้ถุนอาคารนะครับข้างๆอาคารของที่ว่าการอำเภอนะครับกรุณานะครับเหลือไว้ด้วยเพื่อที่จะ
โอ้ควายมาแต่ไสครับนี่
ให้
ตะเรื่องครับ
เรื่องโลท่า
รถยนต์ได้ผ่านไปนะครับรถมอเตอร์ไซค์จอดชิดๆ
ครับผม
อายุแล้วเนี้ยแล้วนี่
นะครับตาม
ปี8 เดือนครับ
ข้างอาคารหรือว่าดูช่องว่างนะครับให้รถใหญ่ผ่านได้ก็ประชาสัมพันธ์นะครับรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์นะครับจอดให้เป็นระเบียบนะครับดูจังหวะคันอื่นต้องออกได้เหลือช่องว่างให้คนอื่นออกด้วยนะครับยัง
ปี8 เดือน ปี8 เดือนนะครับ เบิ้งขาเบิ้งขาเบิ้งแข้งครับผิวพรรณ ลำตัว จากเรื่องลูกค้านะครับสวยงามเลย
ไง เวลาที่จะกลับรถออกเนาะ
พ่ออย่างครับพ่อมัน
บิ๊กบึ้มครับ
เหลือช่องว่างสัก1
ฮะ
บิ๊กบึ้ม
เมตรเมตรกว่าเมตร 50 ก็ได้นะครับอาจจะจอด 2แถวซ้อนกันแต่ต้องมี
บิ๊กเบิ้มครับผมอ๋อบิ๊กเบิ้มนะครับ มันเป็นตาหูแท้ <laughs> อยากกินอยากกินอยากกินเอากิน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 
ช่องว่างให้กับรถอีกคันหนึ่งถอยออกได้นะครับขอความร่วมมือไปยังพี่น้องทุกท่านนะครับที่เป็นเจ้าของรถ
ป้อนจังซี่เลย อ๋อเพิ่นบ่อยาก
ออกมาจังซี่เพิ่น
มอเตอร์ไซค์
ต้องป้อนจังซี่เพิ่นกินบ่เป็น
เส้นทางที่จะ ผ่านไปใต้ถุนอาคารของที่ว่าการอำเภอนะครับด้านหน้าที่ว่าการอำเภอไปที่บันไดนะครับ
บ่ครับ ต้องป้อนเอา อ๋อต้องป้อนเอานะครับนี่ ละ
ขอเรียนเชิญให้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ท่านนำรถ
เอ้ย โหเนาะ
มอเตอร์ไซค์ของท่านออกจากบริเวณแนวถนน
ขี่ได้บ่
อันนี้ก็บ่รู้คือกันครับ
นะครับให้ชิดเข้าไปด้านในเนาะเหลือช่อง
ฮะ
ผมก็บ่เคยขี่เหมือนกัน
ทางการเดินรถให้กับเจ้า
บ่เคยขี่มันติ
ว่า
หน้าที่
โอ้ลองขี่มึงเด้อแต่ว่ามันเคยไถนาบ่เหรอ
ที่จะนำสัมภาระสิ่งของเนาะจากด้าน
บ่ครับ
อาคารที่ว่าการอำเภอด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
บ่เคยเด้อเนาะ แต่ว่าเนาะ เบิ่งนะครับผิวพรรณเพิ่นบาดตัวอ่อนซ้อนหลาย
สำหรับทุกท่านที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ
ราคาหลายปานใด
ในการที่จะ
เพื่อไว้ล้านหนึ่งครับ
อยู่ร่วมกันในสังคมนะครับขอบคุณและขอบคุณครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับพี่น้อง
ประมาณล้านหนึ่ง นี่ เบิ่งนะครับเด้อควายน้อยนะครับควายน้อยบ่ได้ใหญ่เด้นี่
ใครที่ลุ้น
เบิ่งควายน้อยนะครับ
ควายตัวงามๆควายตัวสวยๆเนาะ
คนละล้านครับนี่
กลุ่มของกลุ่มอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดยโสธรวันการเนาะก็แข่งขันกันว่า
ตัวแม่ครับ กินยากินยากินยา
ควายใครเอ่ยจะรูปร่างลักษณะน้ำหนักหุ่นทรงเนาะรูปร่างหน้าตานะครับเป็นเอกลักษณ์เป็น
ควายงามครับผมควายงามควายงามควายงามครับผม พี่น้องบ่สนใจมากควายครับผมควายงามครับ
อัตลักษณ์ของตัวเองแล้วสามารถที่จะชนะเลิศได้นะครับในรุ่นเดียวกันก็ดูนะครับดูกันแล้วกันหลายๆท่านก็อยากจะเป็นเจ้าของถ้วยรางวัลวันนี้ก็
เนี่ย
เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ
ราคาหลายปานใดครับประมาณหลายปานใดราคาหลายปานใด
ถือว่าเป็นวันสำคัญ ที่งานประเพณีบุญคุณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรของอำเภอกุดชุมเราเปิดเป็นทางการวันนี้โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับท่านจะ
3 ล้าน 5ครับ 3 ล้าน5 นะครับราคาควายตัวนี้ เขาให้แล้ว3ล้าน 5นะครับ ครับ โอ้ พี่น้องเคยเห็นราคาควาย3 ล้าน5นะครับนี่เด้อเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ่งครับผม
มาเป็นประธานในพิธีนะครับ นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรวันนี้ท่านให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธาน
ให้พี่น้องเบิ่งครับ ควาย3ล้าน 5ครับ เบิ่งรูปทรงครับรูปทรง
ในการเปิดกิจกรรมโครงการสืบสานประเพณีบุญคุณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรของอำเภอกุดชุม
น้ำหนักอยู่ประมาณโอ้ ใหญ่ครับใหญ่แน่ ขี่ได้บ่ขี่ได้บ่
ปีนี้เป็นปี
ขี่ได้
อีกปีหนึ่งเช่นกันนะครับที่เราจะได้เห็น
หูเนาะ <laughs> มาขี่ควายมันนะมา
ขบวนครับ300 กว่าชีวิตที่จะนำขบวนฟ้อนเข้าสู่บริเวณการในวันนี้เห็นบอกว่าขบวนจะตั้งที่
เด็ก <laughs> ๆนี่ฮะ เอาลองยืนยันครับยืนยันการเชียร์
เจ้าของรถกอไก่จอจาน3356ยโสธรนะครับช่วยขยับรถของท่านเปิดทางให้ผู้ที่อยู่ด้านในออกด้วยนะครับขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์ย้ำอีกครั้ง
ตัวนี้ครับราคาสูงที่สุด <laughs> 3 ล้าน 5
กอไก่ท่านให้เหลือช่องทางนะครับ
ขี่ได้ครับควายตัวนี้ราคาสูงครับ
ให้เหลือช่องทางให้คันอื่นๆได
ว่ามันสูงกว่าโมบลาเดี๋ยวมึง้
นำรถออกมาได้นะครับ
นะครับผมนี่ครับ
ขอบพระคุณนะครับยังมีอยู่ 2-3 คันโอ้หลายคันอยู่นะครับช่วงนี้ช่วยขยับเข้าในหน่อยครับ
หลายหลายเอ้ยขนาด
ช่วยขยับเข้าในหน่อยนะครับรถตรงนั้น
นะครับ นี่แหละครับควายไทยเฮานะครับราคาบ่ธรรมดาครับ
เผื่อรถเจ้านายมาเดี๋ยวรถผู้ว่าราชการจังหวัดมาหรือว่ารถเจ้าหน้าที่จากทางจังหวัดมานะครับที่จะเข้าไปอาคารเดี๋ยวจะเข้าไปไม่ได้นะครับก็ขอความร่วมมือรถจักรยานยนต์ที่จอดในแนวเส้นทางลอดให้ขยับ
ตัวนี้ล้านหนึ่งนี่ล้านหนึ่งนี่ ล้านหนึ่ง เป็นราคา มาจากเรื่องเลยครับจากเรื่อง
ปื้มครับ
เข้า
ว่า
พอดีผู้พิงครับ
ชิดในนะครับเหลือช่องทางที่
ฮะ
ลูกนินอุทัยครับ
จะใช้สำหรับสัญจรไป
ลูกนินอุทัย
ครับแม่สร้อยหมออาจแม่เพิ่น
มา รถ
ครับ
ครับ
ใหญ่รถใหญ่ผ่านเข้าไปได้นะครับขอความร่วมมือ
และอายุจะเท่าไหร่ละ
3ปีกว่าครับ
เจ้าของรถ
3
3 ปี
มอเตอร์ไซค์ทุก
ปีกว่า
ต้นๆเนี่ยครับ
ท่านด้วยนะครับอยู่จุดนั้นช่วยให้ความร่วมมือ
ครับ นี่ครับเจ้าของ
แต่ว่าตัวนี้ผิว
นะครับถือว่าเราร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะเป็นน้ำใจเอื้ออาทรให้กับ
บ่คือโมเลย นี่ครับ ขนบ่คือโม
พวกเราด้วยนะครับมานะครับเรียกกันเข้ามานะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วก็อย่าลืมนะครับที่มัจฉากุดชุมมัจฉากุดชุมนะครับ
เบิ่งนี่ครับผม โอ้แม่หยังครับแม่ พอ
เจ้าของหมายเลขทะเบียนรถกไก่จอจาน 3356 ยโสธรนะครับอาคารด้านหลังนะครับที่จอดอาคารด้านหลังของที่ว่าการอำเภอกุดชุมขอความร่วมมือท่าน
นินอุทัยครับนินอุทัย ครับพอนินอุทัยครับนี่ครับผมสาวอายุ 3 ปีแล้วเนาะ ราคาหลายปานใดครับ ราคา บ่ทันมีราคาแต่ว่าต้อง 2 ล้านขึ้นนะคิดว่าเนาะ
ให้ขยับรถด้วยนะครับ
ฮะ โอ้
ให้ขยับรถด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรม
นี่นะ สวยงามครับผมลุง นี่ครับผมนี่ครับผม นี่ครับราคาคนเคยขาแข้งครับ
งานสืบสานประเพณีบุญคุณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรของเราในปีนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
นี่ นี
ของ อำเภอกุด่ชุมเรานะครับจุดนี้ที่ผมได้นำเรียนประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบครับจุดนี้คือจุดบริการนะครับ
ควายงามควายงามครับควายงาม นี่ โอ้โหครับโอ้โหครับโอ้โห
มัจฉากุดชุมนะครับมัจฉากุดชุมโดมนี้เต็นท์นี้อาคารนี้นะครับหน้าสถานที่ในการจัดการแข่งขันควายงามควายสวยควาย่มาตรฐานควายดีควายเด่นควายงามเนาะ
โอ้ครับโอ้ครับ เบิ้งขามันนะครับผม ราคา นี ราคาอะไรเป็นไง
ต้องถามเจ้าของเพิ่นพุ่น
<laughs>
ล้าน
ล้านเนาะ
อ๋อเนาะ
ล้าน2 ล้านนี่แหละครับ
เดี๋ยวประมาณนี้เนาะครับเนาะ อันนี้กล้วยหน่อยอยู่นะครับเนาะ
โอเคครับขอบคุณนะครับผู้ให้ข้อมูลขอบคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่เรา
ควายน้อยควายห้องก็10 เท่าใดก็ 11 เดือน
11 เดือนนะครับ
ขอบคุณนะครับผู้ให้ข้อมูลนะครับ
7 เดือนให้
ว่าถ้วยที่ท่านเห็นนี้
ปี กว่า
ควายที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นควายที่เคยไปคว้ารางวัลจากการแข่งขันในสนามอื่นๆมาแล้วแล้วอยากนำมาโชว์ความสวยความหล่อความ smart ถุงเท้ารองเท้าอะไรก็ตามแต่นะครับให้ท่านสังเกตดูว่าแต่ละตัวนะ
ร้อนครับผมร้อนครับผมร้อนครับผม
ขาเขาขาวลงไปนะนะเหมือนกับคนสวมรองเท้าหรือไม่เนาะอันนี้แหละก็ดูในเบื้องต้นความรู้เรื่องนี้ผมไม่ค่อย